เรื่องของผัวเมียเขาทะเลาะกัน เจ๊จะไม่ยุ่ง ไปแอบมีใคร ทำไมไม่มาคุยมาเล่นเหมือนเดิม บอกมานะ นี่แน่ นี่แน่ อยู่กับน้องเต่าดีกว่า สบายใจกว่าเยอะเลย ง่ายน่าสนุกด้วย อยู่คนเดียว ไอ้ไข่มา อีนางโตดี มางับหลังฉันทำไม ฉันเล่นน้องเต่าอยู่เพลินๆ ไม่รักหวานแล้วเหรอ ไม่รักแล้ว หวานหลังหนาแล้วหวานก็ดูดใหญ่ อย่านะ อย่านะ เข้ามาสู้นะ ถีบเลย กล้าถีบฉันเหรอ พี่เปลี่ยนไป นี่ ต้องสั่งสอนให้หลับจำ นางหวาน คิดจะข่มฉันอย่างเดียวเหรอ อย่าทะเลาะกัน ผมเป็นกรรมการครับ ผมจะมาห้ามสองผัวเมียนี่ไม่ทะเลาะกัน นี่น้องเต่าสนุกจะตายอยู่คนเดียวกับน้องเต่าเนี่ยเพลิดเพลิน นี่แน่ เอาน้องเต่ามาให้ฉัน แล้วก็ไปดูแลนางหวานซะดีๆ มันจะได้ไม่มาอาละวาดอีก อืม แหม ผัวทิ้งค่ะหนูโดนผัวทิ้ง แหมโมจิ ทำมาเป็นกรรมการ สุดท้ายก็เอาแนวดำไปครอบครองคนเดียวเลยนะ แหมดูแลดีอย่างกับคู่รักเลยนะ อีนางโมจิ อีนางดำก็ทำเป็นเคิม รักกันมากสิท่า ก่อนแม่จะจากไปเขาสอนให้รักกันไง พวกเราก็คือสี่กุมารเหมียวไงล่ะครับ